Talk to you. The last time we talked, Mr. Smith, you reduced me to tears. I promise you it won't happen again.
สวัสดีครับผมโจมสุขสิจุลกะครับ
สวัสดีค่ะ แนนเปียดาตุรงคกุลค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสะบัดช่อ The Adventure
สบัดช่อ The Adventure วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่มากมายความสามารถนะคะไม่ว่าจะเป็นนักข่าวนะคะ
อืม
ผู้ประกาศค่ะ
อื
นักแสดงก็เคยเห็น
ม
นักร้องก็เคยเห็นแวบๆรวมถึงตอนนี้เนี่ยเป็นกูรูด้านความงามด้วยค่ะ
โอ้โหยังไม่พอครับนักเขียนก็เป็น
อืม ใช่ค่ะคอลัมนิสต์ใช่
นะครับคอลัมนิสต์ด้วย
ค่ะโอ้โห
นางแบบด้วย
ใช่ มากมายความสามารถจริงๆค่ะ
นะครับ โอ้โหนะครับผู้หญิงคนนี้เป็นทุกอย่างนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของความสามารถของผู้หญิงคนนี้
เป็นทุกอย่าง ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องของชีวิตเขาครับวันนี้เราจะมาติดตามครับเพราะเขาเป็นคนที่มีชีวิตที่เป็นแบบแผนมากๆมีวินัย
อืม ค่ะ อืม
อดทนพยายาม
ค่ะ ค่ะ
ทำทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะให้ชีวิตของตัวเองนี่ประสบความสำเร็จเขาบอกว่าพรหมลิขิตไม่สามารถที่จะมาลิขิตชีวิตของเขาได้
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา
ค่ะ
ชีวิตเขาขึ้นอยู่กับการลิขิตชีวิตตัวเองโอ้โห
โอ้โห เขาเป็นใครคะเนี่ยนัดเราเช้ามากๆเลยค่ะพี่โจม
ก็นั่นสิเขาลิขิตชีวิตตัวเองแล้วมาลิขิตเราด้วย
<laughs> นั่นน่ะสิคะ
นัดเช้ามากไม่รู้เขาทำอะไรนะครับแต่ละวันนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามารอเขาก่อนนะครับไปหาอะไรอ่านกันไป
ค่ะอืม ค่ะโอเคค่ะ อ้าว พี่แม่ สวัสดีค่ะพี่โจม
อ้าวสวัสดีค่ะ
อะไร
ตื่นได้แล้ว
ไฟไหม้เหรอไฟไหม้เหรอ
มานี่แล้ว
ฮะสวัสดี
สวัสดีค่
เอาสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดี
ะ
ับ
ค่ะพี่มาหลับอะไรที่นี่คะเนี่ย
ก็พี่มารอสาวสวยเขามานัดไปที่นี่
อ๋อถ้าสมมติเรื่องสวยเนี่ยก็คงจะต้องมีหนูคนเดียวแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ
จ้า
เพราะคนอื่นหนูสกัดออกไปหมดแล้วค่ะพี่
ถูกต้องเพราะเปี้ยมาก
ค่ะ
ว่าแต่ทำไมพี่แม่ถึงนัดเรา
หุ่นนี้เปี้ยมาก
ขอบคุณค่ะ
สองคนเช้าขนาดนี้คะเนี่ยที่นี่มาทำอะไรคะ
จะ มาทำอะไร
ออกกำลังกายสิคะพี่
โอ้โห
ออกกำลังกายค่ะคนเรามันต้องออกกำลังกายต้องขุดตัวเองออกมา
อ้าว ชีวิตกับละแมไม่ใช่มีแต่เรื่องของงานอย่างเดียวเหรอ
เราต้องเช้าขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ได้สิงานผู้ชายแล้วก็ต้องออกกำลังกาย
อ๋อมีสามอย่าง
อ๋อโอเค เรียงลำดับด้วยนะคะ
ออกกำลังกายนี้
อ๋อ ไปเดี๋ยวไปออกกำลังกายกันนะเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนอยาก
จะเข้าคลาสละ
บอกคุณผู้ชมก่อนครับว่าวันนี้เรายังไม่ได้
คุยด้วย ใช
บอกคุณผู้ชม่เลยว่าแขกรับเชิญของเรานี่ผู้หญิงเก่งคนนี้ครับคุณกะละแมพัชรศรีเบญจมาศคร
ค่ะ ค่ะ อืม
สวัสดี
โอ้โห
ับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคร
อีกครั้งหนึ่งค่ะโอ้
ะ
ับ
ตายอุตส่าห์มารอกันแต่เช้าเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นต้องคุยกันก่อนค่ะ เพราะว่าเราสองคนนี้มารอกันแต่เช้าจริงๆค่ะ
ใช่
เอาซีเอาซีก็ได้ก็ได้
โอเคค่ะดีกว่า
หาที่นั่งคุยไหม
ตรงนั้นดี
ยืน
ได้
กว่าค่ะ
คุยคงนานล่ะ
เดี๋ยวหาหลืบซอกให้เรา
อ๋อเหรอ
<laughs> ลืมเลยเหรอ
ต้องไปอยู่กันในหลืบไป
ไม่ใช่ปวกนะจะไปอยู่ตาม <laughs>
เพราะว่าจะไปกินไป
แม่มาเอาละ
ครับผม
วันนี้นะครับเห็นว่าแจ๊สบ่นมาหลายครั้งแล้ว
อยากจะกินสะตอผัดกุ้ง
คืออยากจะพาแจ๊สกับน้องแอร์ไปทานอาหารใต้กันวันนี้
ร้านอยู่ตรงไหนจำได้ไหม
ทำให้แป๊บนึง นี่เพื่อนส่งแผนที่มาให้แล้ว
ได้ยัง
ตามมานี่
อย่าเล่นร่วง
ตามมานี่
โอ้ถ้ารู้ว่าน้องกินอะไรเนี่ยก็ต้องให้มันเตรียมพร้อมดิ
นิดเดียวนิดเดียว นี่ไงป้ายมาเริ่มเลย โอ้นี่ไงสตอ สด
ไปแล้วไม่เอาแล้ว
ไข่ลกงู
โอเคไป
จะบอกว่าร้านนี้ที่พาน้องแอร์กับแจ๊สมากินนะ
ว่า
อืม
นอกจากอาหารจะอร่อยแล้วรู้ไหมเจ้าของร้านเป็นใครเจ้าของมีรูปแปะอยู่ข้างหลังเอง
เฮ้ย
เอารู้จักพี่เหมาเอาวงชาตรี
พี่เหมาวงชาตรี นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นลูกชายแกด้วยลูกชายแกก็เป็นหัวหน้าวงทาบัสโก
ร้านณหาดใหญ่ร้านนี้เป็นร้านอาหารปักใต้ที่ได้สูตรส่งตรงมาจากหาดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ที่นี่จึงมีทั้งอาหารใต้และอาหารจีนให้เลือกทานจ้า เมนูของที่นี่มีมากมายให้คุณผู้ชมได้เลือกลิ้มลอง ไม่ว่าจะเป็นสตอผัดกะปิกุ้ง น้ำพริกกุ้งเสียบหน้าหาดใหญ่ ใบเหลียงผัดไข่กุ้งแก้ว แกงเหลือง และอาหารจีนอย่างเป่าฮื้อชิวผัดคะน้าฮ่องกง ซึ่งทุกเมนูของที่นี่ปรุงเป็นรสชาติแบบใต้แท้ๆตามแบบฉบับของหาดใหญ่อีกด้วยละจ้า
เมื่อกี้แจ๊คอยากกินเลยนะ
สตอผัดกุ้ง
สตอผัดกะปิกุ้ง แกงเหลืองยอดมะพร้าวต้นคูน
โอ้โห
ปลากระพงแล้วก็อีกอันหนึ่งนี่น้ำพริกกุ้งเสียบ
จัดมา
ณหาดใหญ่ด้วย
นี่เลยดีกว่า
เป๋าฮื้อชิว
จัดมา
อันแรกสุดเลยผัดคะน้าฮ่องกง
จัดมา
ใช่เปล่าใช่เปล่าพี่เหมาในตำนานไง
มาพี่เหมาผมสั้น ใช่เหรอไม่ใช่
ไปอาจใหญ่ครั้งฉันยังจดจำ
ใช่ไหมใช่ไหม
คำที่เคยสัญญาให้ไว้สองเรา ยามนี้เราไกลกัน
ออกไม่ออกไม่ออก
ใจฉันยังคอยเฝ้า ว่าเมื่อไรสองเราเคล้าเคลียคู่กัน
เพลงประจำร้าน
ใจอยากเอ่ยว่าฉันรักเธอเท่าฟ้า เกรงวาจาที่ให้ซึ้งใจเธอ รักของฉันคงมันนานวันรักยิ่งล้น มอบดวงใจให้เธอไม่เผลอรักใคร
พี่เหมาครับ ขายยัง
นี่เรียบร้อย
ขอบคุณครับพี่เหมาครับนี่
นี่ เสร็จเรียบร้อยพี่เหมาชาตรีเจ้าของร้านณหาดใหญ่โพสเสร็จเรียบร้อยถ่ายปุ๊บโพสปั๊บเลยนี่ 3G Plus
3G Plus นี่เร็วจริงแรงจริง สุดยอด
ยังไม่ได้กินเลยนะหอมอย่างแรง
อาหารใต้เนี่ยที่สั่งเนี่ยถึงแม้ว่า สมมุติว่าอันนี้มีผักมาด้วยใช่ไหมเราสั่งน้ำพริกกุ้งเสียบใช่ไหม ถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้สั่งอันนี้เนี่ยผักยังไงเขาก็จะมีให้อยู่แล้ว
อืม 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 โอ้
อยากจะแนะนำจริงๆ
ทำไม
ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ชอบทานอาหารใต้ รสจะจัด อร่อยๆแบบ เข้าเส้นอะ ที่นี่ครับอีกหนึ่งทางเลือกอร่อยมาก อร่อยจริงๆครับ
ใครที่อยากจะมาอร่อยแบบที่เราสามคนอร่อยกันแบบนี้นะครับ ง่าย ๆ เลย ตรงนี้อยู่แถวแถวเหม่งจ๋ายใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่ามาจากทางเลียบทางด่วน
เอกมัยรามอินทรา
ตรงนู้นนะครับเลี้ยวเข้ามามุ่งหน้ามาทางสี่แยกเหม่งจ๋าย ให้ดูตรงนี้นี่ ฝั่งขวามือ
อืม
ใกล้ๆเกือบๆจะถึงสี่แยกแล้วเนี่ยจะมีปั๊มน้ำมันปตท
อืม
หรือไม่ตรงนี้มองไปเห็นเลยง่ายๆดิ
ตรงข้ามเลย
ใช่ โรงเรียนนานาชาติ KIS เปิดตั้งแต่ 11 โมงไปจนถึง 5 ทุ่ม
โอ้
11 ถึง 11 นะครับ แล้วก็หยุดทุกวันอังคาร
ขอบอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะขอบอกเลยนะคะว่าคุณผู้ชมเพียงแค่หยิบมือถือขึ้นมาค่ะ แล้วพิมพ์ S146 แล้วส่งมาที่เบอร์ 4888046 นะคะ ทางรายการของเราเนี่ยก็จะส่งข้อมูลของร้านณหาดใหญ่ตรงข้อมือถือคุณทันที แล้วก็พิเศษสุดๆสำหรับ 10 ท่านแรกนะคะ ก็จะได้รับนี่ไปเลยค่ะ นี่จานนี้ไง ใบเหลียงผัดไข่ กุ้งแก้ว
ใช่
10 ท่านแรกเท่านั้นได้รับฟรีไปเลย พี่ดูมันอร่อยจริงๆนะ สมควรนะ แค่ส่งมาเลย 10 ท่านแรก
ตอนนี้นะครับ
ทำไม
เราทานกันเสร็จแล้วแล้วเราก็จะทานกันต่อ เพราะว่าตอนนี้สาระและความบันเทิงครบรสรอคุณอยู่ใน
สะบัดช่อ The Adventure
เช้ามาก
มากสิ
ใช่เช้ามาก คือปกติแล้วพี่แม็กก็มาอย่างนี้อะคะ
คือมันแล้วแต่ค่ะว่าการออกกำลังกายเราเนี่ย มันก็ต้องเอาให้เข้ากับชีวิตประจำวันของเรา
ค่ะ
อย่าเลยเซตวันนี้แบบว่ากล้องมาถ่ายว่าเฮ้ยเรามาออกกำลังกายดีกว่า
พอดี
จะได้ดูดีสร้างภาพ
แล้วหนังสือก็มาพอดีด้วย
อัดวันอาทิตย์ตอนเช้าเราไม่ควรนัดกันค่ะเช้ากันขนาดนี้หรอกนะ
จริงๆ ออกกำลังกายอย่างนี้เช้าๆ บ่อย ๆ ด้วยใช่ไหม
ส่วนใหญ่อะนะคะ มันก็แล้วแต่ว่าตารางงานของเรา ว่างานเราเนี่ยมีบ่ายมีเย็นมีค่ำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 2-3 วันที่ต้องมาเล่นพิลาทิส
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็วิ่งเงา
พี่กาแมทำงานแทบจะ7 วันเลยป่ะคะ
ที่มีงานเข้าคือช่วงหนังสือออกเนี่ยหน้างานเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องแบบไถเยอะนิดนึง มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้คือเราจะต้องไปเซ็นหนังสือ
ค่ะ
ไปโปรโมทหนังสือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสาร์อาทิตย์มันก็แล้วแต่งานจ้างกันทั่วไปว่ามีอีเวนต์ไหมมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แนนรู้จักพี่กะละแมจากรายการใช่ไหมแต่ว่าจริง ๆ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นผู้ประกาศมาก่อนด้วย
ใช่ค่ะ ก็เป็นผู้ประกาศข่าวนี่แหละค่ะ ตอนนั้นเนี่ยมีการรับสมัครผู้ประกาศข่าว แล้วตอนนั้นเราก็เรียนอยู่ว่าปี 4 นิเทศจุฬา
ครับ
ค่ะ
เป็นช่วงแบบกำลังหางานเลย
อืม
ตอนนั้นประมาณปี 40 เศรษฐกิจตกต่ำ
ค่ะ
โอ้โห
ช่วงวิกฤตเลยนะ
ใครไปไหนไปกันด้วยเฮไหนเฮนั่นกัน แล้วก็เขาก็ประกาศรับสมัครปุ๊บส่งไปโอ้โห พอถึงวันนั้น เขาจะมีการรับสมัครมิสไทยแลนด์เวิลด์อยู่
แล้วก็ไปกรอกใบสมัครกับเขา
บ้าแล้วพี่
เขาบอกน้องเดี๋ยวก่อนมาผิดการเปล่า
ไม่ใช่ เขามิสไทยแลนด์เวิลด์ไปทางนี้ผู้ประกาศข่าวไปทางนี้
อ๋อ แหม
ค่ะ
แต่คนสมัครผู้ประกาศข่าวเราอยากจะบอกว่าพี่คะพี่เชิญไปทางนู้นเถอะค่ะ
โอ้
เพราะแต่ละคนแบบว่าโอ้โหยีผมแน่นหน้าเนื้อเป๊ะเราก็เป็นแบบนิสิตจุฬา
<laughs> สวย อืม
ครับ
เกอะกังดำเหมี่ยงอยู่อะนึกออกว่าแบบ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
หน้ามันไปเลยกับโปโลเลย
ใช่เราก็
ไปชุดนิสิตเลยไหม
ใช่ปรากฏว่าเขามีการสอบข้อเขียนสอบ
อืม
อือฮึ
ข้อเขียนเสร็จมีการ test หน้ากล้อง
ค่ะ
แต่แบบเฮ้ย test หน้ากล้องแต่
ไม่ได้เตรียมมาเลย โอ้ยไม่รู้ด้วย
นั่นน่ะไม่รู้
แล้วเป็นยังไงคะก็ไปอย่างนั้นเลยก็ test อย่างนั้นเลย
ใช่ใช่ก็ test ไปแต่ปรากฏว่าเข้านะเข้ารอบแต่ในช่วงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นความโชคดีที่ว่าต้องมีการฝึกงาน
ค่ะ
อืม
ฝึกงานตอนปี 4ก็ต้องไปฝึกโทรทัศน์
ครับ
ค่ะ
เราก็เลือกกับฝึกกับช่องเช่นกัน
อื
อ๋อ
ม
คราวนี้เขาก็คงอาจจะได้เห็นเราในการตอนฝึกงานไปด้วย
ค่ะ
ตอนฝึกงานก็ทำทุกอย่างสารพัดสารเพ แบบโอเคออกไปทำงานข่าวด้วยอยู่แล้วเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
แบกขาตั้งกล้องช่วยซากล้อง
เอาแต่ตอนนั้นก็เป็นเบื้องหลังอยู่
ใช่กลับมาก็ช่วยเขาเขียนสคริปต์ให้พี่เขาช่วยตรวจใช้ได้ไหมอะไรแล้วก็ว่างๆปุ๊บก็ไปเอาแบบเทปเปล่ามาบอกว่าพี่คะเดี๋ยวช่วยอัดหนูให้ด้วยนะคะเราก็เอาสคริปต์ของเขาที่เขาอ่านไปก่อนหน้านี้
ค่ะ อืม
มาอ่านแล้วก็ให้ห้องออกอากาศอัดไว้ให้
เพื่ออะไร
ก็ให้หัวหน้าผู้ประกาศข่าวเขาได้ดูเพราะตอนนั้นเนี่ยเราก็อยู่ในช่วงของการสมัครผู้ประกาศข่าวไปด้วยไง
อ๋อโอ้โหเป็นคนที่ใช่
โอ้ฉลาดนะเนี่ยเราอ่ะ
รอบคอบมากค่ะ
แล้วเขาก็ได้เห็นเราว่าก็ทำงานใช้งานวัวควายก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยด้วยบอกว่าไม่มีความเสี่ยงแล้วพอมาถึงรอบแบบรอบที่เขาเรียกว่าเหมือนรอบสอบสัมภาษณ์
<laughs> อ่า ฮะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาก็แบบถามนู่นนี่นั่นจนแบบว่าเงินเดือน 8,000 เอาไหม เอาค่ะ 8,000 นี่จะหักภาษีแล้ว 7,000 กว่าบาทนะแล้วเขามาบอก
คนตกงานเพียบ
ภายหลังเนี่ยที่รับมานะเพราะว่าเงินเดือนไม่ต่ออะไรเลย
โอ้โห
ดีใจมาก
นึกว่าไอเราก็นึกว่าความสามารถเรา
ภูมิใจ ล้วนๆไม่ใช่หน้าตาตัดไปเลย
เปล่า